อย่าขุดจังเด้อ เดี๋ยวไปนึงเด้อ
ไอไอมิกว่าอยู่ไหนวะ
เออ ไปหมู่บ้านละ
วันอยู่ไหนวะ
หมู่บ้านอยู่โคตรไกล
อืมขาใกล้กินก่อน
เออหมู่บ้านอยู่ไกลเด้
ยังเขาเขาเขาไว้ เขาไว้
ไปกับมันได้
เขาไว้
ว่ายเจสิบ
เขาไว้
ว่ายเจสิบสอง
อันที่สามมันวะ
อันที่อันตรงกลางอันตรงกลาง
อ๋อ ที่สิบสองเขาก็เจอเลยดิ เขาเมื่อกี้เขาไปยืมมองเจสิบสองเลยมิสอง เสียงว่ามิกไปทางน้ำทางนี้ อุ้ยโอ้อุ้ยเกือบตาย เดี๋ยวจะตึงก็เลยไม่ตาย
อามิก
คือน้ำ
ให้ ให้ว่าว่าไปหาอามิกนะ ไอ้เหี้ยซอมบี้ ไอ้ว่าเห็นซอมบี้ได้ติเฮ้ยได้ปุดติดตู้นั่น
นะ
ของหายากหาแร่อามิกบ่เจอซอมบี้ติ อามิกมีแบ็คสลิปบ่
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายดีได้เขาตึก เขาใกล้ถึงแล้ว อีกสองวิ
สิบสี่เปแม็ก เอาสิบสี่เปแม็กค่ะ
นักเก็ตเอาเอาหัวหัวบัก เอาหัวมา
ว่าว่าเจอบ้านบักเขียวอ่ะ
หัวบัก
เออ
ว่าเจอบักนักเก็ตป่านักเก็ตป่าวะอุ้ยเจอแกะ
มาเก็บเก็บป่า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 
ทำไมไม่เก็บไปล่ะ
บักรุย
หัวหัวโยก
ครวย บักครวยมาเก็บเก็บป่ามาเก็บเก็บป่ามาเก็บเก็บป่า
บักเขือ อดูเตลลาดู
<laughs> มะเขืออาดูเตลลา
ทุกคนกำลังเดินทางมาหาเขาบ่
เออเขาเจอร่างผึ่งแล้วก่อนสิมา เขาเจอร่างผึ่งแสดงว่า
หามัน
มีต้องมีทางมาแล้วโอ้ยเจอฟักทองหรอก เจอทางนี้มิกมา เจอดอกไม้เยอะแยะแสดงว่ามิกมาทางนี้
บ่มีดอกไม้ สิบสี่เปแม็ก
นั่นเป็นที่โล่งๆเลยเหรอว่าต้นไม้
เฮ้ยเจอฟาร์มงัว
โอเคเพราะเขาพอเห็นแล้วมีต้องขึ้นภูเขาด้วยเนี่ยมีเขาต้องขึ้นภูเขาด้วยเนี่ย
วัดโอ้เห็น
สมมติเอ้ยมาสีดำซ้อนกัน เจอยังว่าเป็นแท่งวะ นี่เขาเจอยังว่าเป็นแท่ง โอ้กูแลนไปเลย นี่เขาเจอยังเป็นแท่งก็รู้
สิบสี่เปแม็ก
เฮ้ยเขาเจอนี่มีประตูเนเธอร์
นี่รู้น่ะ
อันบักใหญ่ ที่เราประตูเนเธอร์คนใหญ่เอาลาวา โอเคยังไม่มีใครเอาของไป
กะบ่ฮู้
เอาไฟมาเอาไฟของมา ไม่บด ชุดกอทองก็ต้องใส่
ไงวะ
อยากคุดไปว่ามีมีเขาอยากคุดนี่วะ
พูดดิไม่เถอะ
เฮ็ดบ้านตรงนี้วะเฮ้ยมีเขามาคุดอันนี้เอาบ่เอาบล็อก obsidian บ่ มีอยากได้บ่
อยากเลย
เอาพี่กันไปดิ นี่ข้างหน้าเขาอ่ะ
เห็นนายบอกว่า
เดินตรงว่าเดินตรงมาเลย
เฮ้ย อันนี้
บ้านล่าง
ไปเบิ่งกันว่ามันมี blacksmith บ่ บ่มีว่ากูสำรวจมาแล้ว
เอาใหม่ไปก่อนนะ ขอใหม่หน่อยด้วยครับ
บ่หายดอกครับ
อ่ะ
ตู้
ต่อยต่อยเอ็น
เออตกตกตก
พี ซี เฮ้ยมีราคามีราคา
อุ้ยมาเก็บเก็บปลามาเก็บเก็บปลามาเก็บเก็บปลา สิบสี่เปแม็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาน้ำ
เดี๋ยวว่าสิบสี่เปแม็กเลย
น้ำขึ้นแตกออกมาบัดนี้ เอาน้ำ
ไอมิกเดี๋ยวว่าสิบสี่เปแม็กไอมิกเด้ มาดู ฮะว่าสิซื้อไอโฟนสิบสี่ Pro Max ให้ไอมิกบ่ สิบสี่เป สิบสี่เปแม็ก
เป็ดแม็ก
ของของทางเหนือ
ขึ้นหาโปรแม็กมาแล้ว
เฮียจันขอขอที่คูดใหม่นะ ไปนอนไปไปเรือมาสักที
เอาไปให้เบิร์ด
ที่คนที่ที่ที่ ทุกคนนอนเร็วๆใจปะ
ว่ามาขึ้นน้ำมาเด้อ
ใจปะ รับรับรอรอน้องก็ว่ามันเด้
เฮาเฮาสิ ทะลุถ้ำโอเคบ่ว่า
เล่นนั่งเธอสอนมามาแบบไอ้ไอ้
มาขึ้นเลย
แต่ไอ้
อบลบ
เอ้า เอ้ากดให้ท่าน
กดขึ้นกดขึ้น โอเค
โอเคไปเลย
อุ้ยเร็ววะสิ่งของอีกสิ่งหนึ่ง
มันคือแบก
เฮ้ยขวา ไปทางไหนไปทางซ้าย
โอ้โหบัง โอ้โหย
เฮ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บแซ
ทุกคนไปเลือกทางซ้ายยก่มือ
บ งู
โอเคไปทางซ้ายโอเค ไปทางซ้ายมาเข้ามาเบิ่งกัน
เขาเปิดเตโตชิวๆ
ว่าไปทางซ้ายหรือทางขวา
อืม ทางใหญ่ ทุกคนอยู่ไหนกันนี่
เขากำลัง
เขากำลังเผา potato ชิวๆอยู่นี่
เขากำลังออกเดินทางก็บอกว่ามันบอกว่า
มา
เฮ้ยว่าว่า
เฮ้ยทางขวาอยู่วะ
เขาต้องทะลุทางแคบ โอ้ย เอ๊ะไอ้ว่าเขาไม่ผิดทางหรอวะเอากลับ
เอ้าเขาหูวิธีอัปเกรดเอออัน
กลับ เฮ้ยจันได้หมู่บ้านหมู่บ้านอีกหนึ่งบ่มีดอก
นี่คืออะไรล่ะ
บอเขาต้องหาไปเรื่อยๆแม่ว่าเขาจะบ่ เออเขาจะบ่เออ เฮ้ยเขาสร้างบ้านได้ทำบ่วะ
บักสวยมาเก็บเก็บปลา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 มา
ว่าเห็นบ่ จะสร้างบ่ ป้าไปหาทำเลสร้างบ้านสร้างบ้านใต้น้ำ
บักสวยมาเก็บเก็บปลามาเก็บเก็บปลา
ห้องมาได้แค่ทางเดียว โอเค
เขาที่สร้างบ้านนี่แน่
ขอลังหาที่สร้างบ้าน
จริงแน่
เอ้ยว่าเห็นน้ำไหลปะ
เห็น
น้ำน้ำพุน้ำพุ
ปลาพอเลย
น้ำพุมาเก็บปลามาเก็บปลา
อันนี้กระบันว่าเลย
เอ้า แต่ไม่เก็บไปล่ะ กัดกัดอ่ะอุ้ยนักเก็ตป่า
บักนักเก็บป่าบักนักเก็บป่า
เฮ้ยเดี๋ยวว่าว่าอยู่อยู่บนเรียนนั่นล่ะ
บักนัดนะฮะ เออเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปขุดตรงนี้ดิ เดี๋ยวขุดก่อน
โอเคเสร็จละ
นั่นมา แป๊บนึงรอขุดตรงนี้ก่อน เก็บไปเลย นักเก็ตเปล่านักเก็ตเปล่า
เขาลงไปหายใจกว่า
บอบอลองเอาเรือไปดิ เอ้ยเรือกู เดี๋ยวเดี๋ยวว่าว่าลองเอาเรือไปไหมเดี๋ยว
มันจะจม
เรือโยกเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอากูเรือกู ว่าว่าว่าระวังว่าอย่าไปเหยียบนั่นว่า ว่าขยับมา
จ่ายของตกเด้อจ่ายของตก
ถอยถอยถอยออกไปถอย ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ ขึ้นนั่นมา
เออเออ
อย่าอย่าอย่า ว่าเป็นยังมากวะ
หลอนยัง
ว่าคือหัวตึงนะ
ตกน้ำ ตกน้ำตกน้ำ
เสียงหัวว่าคืออย่างสั่น
เอออืม
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่ง อย่าว่าฉันจ๋าว่าบนนี้มันคือแบบ คาบเลือดแบบว่าสงสัยผัววะ
ก็จ่าว่ะก็บอกแล้วว่าจ่าว่ะ
ว่าขึ้นว่าขึ้น อย่างว่า
เลี้ยสัน เลี้ยสันเลี้ยกัน
เลือดเหลือแต่ตอนนี่ว่ะ เลือดมันเหลือแต่ตอนเอ้าร้อนมาเนี่ย
เลี้ยเหลือตั้งแต่ตอน
เลือดเหลือตั้งแต่ตอนมันบอกว่า
เหลือ ตกน้ำตาย
โดเรมอนไม่มีกางเกง มาบ้าออกออกไอ้เคียง เอ้ากูถือซอมบี้ตบ อบ กู
ไม่ตายวะ
ว่า ว่าอยู่ตรงนั้นละเดี๋ยวไปหา เอา คนละคนมาเนี่ย โอเคว่าว่าของไงมาให้เด้อ
นอน นอนเลยนอน
นอนแล้วว่านอนเนาะ
เดี๋ยวแต่เราตกเตีย ที่เนื้อตกเตียตกน้ำตาย
เออ เออ เออ
อุ้ยว่าบึงไอ ว่าบึง ชมพูยันประตูบ้าน
มันมา
เอ้ามันคือบอก
นอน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  ว่านอน ว่ายังบ่นอนบ่
เฮ้ยมึงนั่นเออว่ายังบ่นอน
ว่ามานอน
นอนเฮ้ยอย่าตื่นแล้วเออนอนเร็วๆเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยฝนตก
ฝนตกแล้วว่าหนัก หนัก
ว้าว เพราะว่าต้องจบคลิปละ